โอเคสวัสดีทุกท่านนะครับผมผมพี่เบนซ์นะครับจากสมาคมเภสัชกรรมการตลาดนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำงานประชุมดีๆให้กับน้องๆทุกคนนะครับที่สนใจอยากเป็นผู้แทนยาผู้แทนเครื่องมือแพทย์ ผู้แทนอาหารทางการแพทย์นะครับซึ่งในงานนี้เราใช้ชื่อว่าเปิดโลกวิชาชีพเภสัชกรรมการตลาดเป็น อี พี สอง ละนะครับเราจัดงานวันที่สองกรกฎาคมวันอาทิตย์นี้นะครับเที่ยงครึ่งถึงสี่โมงเย็น ใช้ซูมนะครับผมสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผมในงาน เราจะได้พบกับพี่ๆที่เป็น Expert เป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละ สาขานะครับแม้เป็นพี่อนุสราพี่ณัฐการแล้วก็พี่กิตภัทรนะครับทุกคนก็จะมาแชร์มุมมองแล้วก็แนะนำทริคดีๆแล้วก็มาเจาะลึกกันว่าเรามีโอกาสในการทำงานในวงการยาได้ขนาดไหนนะครับซึ่ง โอกาสที่จะเห็นทั้งสามท่านมารวมกันนี่ผมว่ายากมากครับงานนี้ฟรี นะครับรีบลงทะเบียนนะครับงานนี้มีที่นั่งจำกัด ใครสนใจอยากรู้อยากถาม จัดมาเตรียมมานะครับงานนี้ ผมเป็นวิทยากรคอยจะถาม ซอกแซกในช่วงเวลาที่เราพอจะมีเวลาได้นะใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่า สนใจสอบถามสงสัยสอบถามที่ inbox ได้โดยการส่วนตัวนะครับผมก็หวังว่าทุกท่าน คงได้มาเจอกันงานนี้นะครับแล้วเจอกันนะครับวันอาทิตย์นี้ขอบคุณครับ